สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกลับมาพบกับผมอีกเช่นเคยถ้าเพื่อนๆเห็นคลิปนี้แล้วยังไงนะครับอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารหรือเรื่องราวดีๆที่ผมจะมานำเสนออยู่เรื่อยๆนะครับ ข้อมูลที่ขึ้นอยู่ตรงนี้นะครับเพื่อนๆอาจจะเป็นหนึ่งในคนที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องของผมยังไงผมก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ
ระวังให้ดีพฤติกรรมต่อไปนี้รถประกันชั้น 1ไม่รับเคลมนะครับ แม้ว่าประกันภัยรถยนต์ประเภทที่ 1 จะให้ความคุ้มครองครอบคลุมแทบจะทุกกรณี แต่ก็มีลักษณะการใช้รถบางอย่างนะครับที่อาจทำให้บริษัทประกันปฏิเสธการจ่ายค่าสินไหมทดแทนได้ แม้ว่าจะมีประกันภัยชั้น 1 อยู่ก็ตามนะครับพฤติกรรมต่อไปนี้นะครับ ประกันชั้น 1 อาจไม่รับเคลมครับมีดังนี้ครับ 1. ขับรถออกนอกอาณาเขตคุ้มครอง หมายถึงการนำรถออกไปใช้ในนอกอาณาจักรไทยเช่นขับรถข้ามชายแดนไปยังประเทศเพื่อนบ้านต่างๆลักษณะนี้นะครับประกันภัยชั้น 1 ที่ทำไว้จะไม่คุ้มครองนะครับ 3. ใช้เพื่อลากจูงหรือผลักดัน เช่น การใช้รถเพื่อลากรถเสีย หากประสบอุบัติเหตุถูกชนท้าย จะถือเป็นการใช้รถผิดประเภท เว้นแต่เป็นรถลากจูง โดยสภาพที่มีการทำประกันภัยไว้ หรือรถที่มีระบบห้ามล้อเชื่อมโยงถึงกันครับ 4. ใช้ในการแข่งขันความเร็ว เช่น หากนำรถไปใช้ขับขี่บนสนามแข่งแล้วประสบอุบัติเหตุ ลักษณะนี้นะครับก็จะไม่ได้รับความคุ้มครองเช่นกันครับ 5. มีอาการมึนเมาในขณะขับรถเกินกว่าที่กฎหมายกำหนด หากตรวจพบว่าผู้ขับขี่มีปริมาณแอลกอฮอล์ในกระแสเลือดมากกว่า 50 มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ ถือเป็นการกระทำผิดกฎหมายเมาแล้วขับบริษัทประกันภัยจะไม่รับผิดชอบความเสียหายที่เกิดขึ้นกับบุคคลภายนอกเท่านั้นนะครับ 6. การใช้รถยนต์โดยไม่มีใบขับขี่หรือถูกเพิกถอนใบขับขี่ กรณีใช้รถโดยไม่มีใบอนุญาตขับขี่มาก่อนหรือถูกเพิกถอนการใช้ใบขับขี่ แบบนี้บริษัทประกันมีสิทธิ์ไม่ชดใช้ความเสียหาย ส่วนกรณีใบขับขี่หมดอายุ จะยังคงสามารถเคลมประกันได้ปกตินะครับ 7. ขับรถชนกับรถบุคคลในครอบครัว คำว่าครอบครัวนะครับในที่นี้หมายถึงพ่อแม่สามีภรรยาและบุตร กรณีนี้นะครับบริษัทประกันภัยจะไม่คุ้มครองรถคู่กรณีที่เป็นบุคคลในครอบครัวนะครับ 8. ความเสียหายจากสงคราม ทั้งสงครามกลางเมือง การแข่งข้อของทหาร การกบฏ การปฏิวัติ การต่อต้านรัฐบาล การยึดอำนาจการปกครองโดยกำลังทหาร วัตถุอาวุธปรมาณู รวมถึงการแตกตัวของประจุการแผ่รังสี หรือจากกากปรมาณูอันเกิดจากการเผาไหม้เชื้อเพลิงปรมาณูเป็นต้นนะครับ จะเห็นได้ว่าประกันภัยรถยนต์ชั้น 1 ไม่ได้คุ้มครองความเสียหายทุกกรณีเสมอไป เนื่องจากความเสียหายที่เกิดขึ้นจากกรณีที่กล่าวไปข้างต้นนั้น บริษัทประกันแต่ละแห่งล้วนแต่ไม่คุ้มครองใดๆทั้งสิ้นนั่นเองครับ
เป็นยังไงกันบ้างผมเรื่องราวในวันนี้ หวังว่าคงมีประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อย เหมือนเดิมครับ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ยังไง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม ที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับเรามาดูกันว่าครั้งหน้าผมจะมีอะไรมานำเสนอ ขอบคุณที่ติดตามชมกันครับ สวัสดีครับ